สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ มาเบิ่งงัวแม่นี่ครับจำได้บ่ครับงัวทองตัวนี้ครับ ออกแล้วครับเมื่อคืนครับ ได้ลูกโตเมียอย่างดีครับ พี่น้องครับ สุขภาพแข็งแรงดีทั้งแม่ทั้งลูกครับ โอ้ยครับโครงสร้างใหญ่นะครับ ลูกครับ ออกได้3-4 ชั่วโมงครับพี่น้องครับ ได้ตัวเมียครับ ลูกตัวที่สามนี่ครับ เป็นลูกตัวที่สามแม่ถ่ายสูง127ครับ นมสีเต้าครับ ดำครบเครื่องครับงัวครับ โอ้ยลูกครับ หน้าหนาเลยครับ ลูกครับ มุกแห้งครับลูกครับ เอาไปเลยครับพี่น้องครับ ราคาแม่ลูกครับเบาๆครับ39,000ครับพี่น้องครับ39,000ครับงัวโคมแม่ลูกโคมนี่ครับ เป็นลูกเพศเมียครับ ออกเมื่อคืนครับ เบิ่งครับโอ้ยครับ หนังหนาโค้งสร้างใหญ่อยู่ครับ ลูกครับ เพศเมียครับ ใครสนใจครับ โทรมาหาบ่าวตึงได้ครับ39,000ครับ แม่เพิ่นเขาบิดไปข้างหลังข้างหนึ่งครับบ่เป็นหยังครับบ่มีปัญหาครับพี่น้องครับ ใครสนใจครับงัวตัวนี้หู้ครับ ออกเองครับ ออกง่ายครับ เล็บดีคอขาดีครับ ทั้งแม่ทั้งลูกครับโอ้ลูกแข็งแรงไว้ครับ พี่น้องครับ หาวนะครับ เบิ่งครับ ลูกอายุ3-4 ชั่วโมงครับพี่น้องครับ ลูกได้กินนมได้ครับ แม่โค้งสร้างใหญ่อยากหยอดจังน้อยครับแม่ครับใครมีหยาหลายๆเอาไปเลี้ยงนะครับ พี่น้องครับ39,000ครับ เอาไปเลยครับราคาแม่ลูกครับ ลูกเพศเมียอย่างดีครับ ใครสนใจครับ บ่าวตึงเอามาไว้เฮียนยายครับยายอยากกินน่องครับ ก็เลยเอามาให้ยายกินน่องกันครับ ออกแล้วครับเมื่อคืนครับ39,000ครับใครสนใจครับ เบิ่งเขาแม่ครับบ่เป็นหยังครับพี่น้องครับ เขาซื้อครับ แต่ว่าเพิ่นให้ลูกดีคือเก่าครับ แม่นางหนาครับโครงสร้างใหญ่ครับ เล็บดีคอขาดีครับ โอ้ลูกเป็นตาหากแห้งครับพี่น้องครับ ลูกเพศเมียครับ เบิ่งครับ หน้าตาครับ เป็นลูกผสมโตมากครับ เบิ่งครับ สีแดงครับ สีแดงครับ กระดูกใหญ่ครับ แข้งขาใหญ่ครับ รับประกันครับถกถอนบ่มีครับ มดลูกบ่ออกครับออกเองอีกต่างหากครับพี่น้องครับใครสนใจครับ เห็นคลิปนี้แล้วครับโทรมาหาบ่าวตึงได้ครับ39,000ครับเอาไปเลยครับ ราคาแม่ลูกครับ ลูกอายุ 2-3 ชั่วโมงครับ 4 ชั่วโมงแล้วครับ แม่ไทยสูง127ครับ จมูกสีดำครับเพศเป็นเพศดำครับ แม่ลูกครับ เอาไปเลี้ยงไว้จักหน่อยลูกก็ใหญ่แล้วครับพี่น้องครับราคานี้ครับเปิดเบาๆครับ39,000ครับพี่น้องครับ ไก่บ่าวตึงมีรถรับส่งครับ โทรมาได้ครับ เบิ่งครับ โอ้สดใสแห้งครับลูกครับ บือเรื่องย่านๆครับ นมสีเต่าครับถกถอนบ่มีครับ สุดท้ายนี้ครับใครสนใจครับโทรมาได้ครับ สวัสดีครับผม